สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Another Ghozt นะครับนะใน map ที่มีชื่อว่า Rider World นั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้นะครับอยู่ในซีรีส์ของ Masked Rider Zi-O นั่นเองนะครับนะวิธีการรับตัวละครนี้นะครับทุกคนจะต้องมี 3 อย่างนะครับก็คือ 100,000 เยน 12 Empty Watch นะครับแล้วก็ตัว Lost Soul 3 ชิ้นนะครับวิธีการรับ Lost Soul นะครับทุกคนจะต้องลง Boss Run นะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนผ่าน Boss Run นะครับทุกคนก็จะได้ตัว Lost Soul มานะครับซึ่งวิธีการลง Boss Run นะครับทุกคนจะต้องทำ quest ตี DN ให้ได้ก่อนนะครับถ้าทุกคนทำ quest ตี DN เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนถึงจะลง Boss Run ได้นะครับซึ่งวิธีการลง Boss Run นะครับให้ทุกคนกดตรงปุ่ม PVP เก่านะครับเมื่อกดไปแล้วนะครับเราจะถูกวาร์ปมาในนี้นะซึ่งเราก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะขึ้นหน้าต่างโหวตแบบนี้มานะเมื่อขึ้นแบบนี้แล้วให้เรากดโหวตที่หัวฟักทองนี้นะครับเมื่อโหวตครบแล้วเนี่ยทุกคนก็จะถูกวาร์ปมาในตัวเกมนะครับนะซึ่งเราจะต้องตีบอสทั้งหมด 3 ตัวนะครับก็คือ Another Traveler Goon แล้วก็ตัว Another Ghost นะครับอีกวิธีหนึ่งในการรับตัว Lost Soul มานะครับก็คือให้ทุกคนมาคุยกับตัว NPC Crafter ตรงนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องใช้ Soul Fragment ทั้งหมด 33 อันนะครับในการแลกตัว Lost Soul มานะครับก็ให้ทุกคนกดตรงปุ่มที่ 2 นะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนหานะครับนี่นะครับ Lost Soul ใช้ 33 Soul Fragment นะครับเมื่อทุกคนได้ของครบแล้วนะครับให้ทุกคนตามผมมาคุยกับ NPC ที่อยู่ใน Smart World นะครับ NPC ก็จะยืนอยู่ตรงเสานี้นะครับนะเมื่อเรามีของครบแล้วให้เรากดคุยนะครับเมื่อเรากดคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัว Another Ghost Watch มานะครับแล้วเมื่อเราได้ตัว Watch มานะครับให้ทุกคนขึ้นมาด้านบนนะครับนะเพื่อมาคุยกับ NPC อีกตัวได้เลยนะครับนี่นะให้เรากดคุยกับ NPC ตัวนี้เลยนะครับ แล้วเมื่อเรากดคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัว Another Ghost มานะครับ ตัว Another Ghost นะครับจะมี 2 เวอร์ชันนะครับก็คือเวอร์ชันที่ใส่เกียร์กับเวอร์ชันที่ไม่ใส่เกียร์นะครับซึ่งตัวเวอร์ชันที่ไม่ใส่เกียร์จะใส่ hood นะครับส่วนถ้าทุกคนมีเกียร์แล้วใส่เกียร์จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับอย่างต่อมานะครับเมื่อเรากด B นะครับในร่าง Another Ghost เนี่ยจะเป็นการบินแบบนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเท่พอสมควรเลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูสกิลของ Another Ghost กันเลยดีกว่านะครับสกิลแรกสกิล E นะครับคือ Racial Grasp นะครับเสีย 20 Stamina นะสกิล R Ritual Breaker เสีย 25 Stamina นะครับ สกิล C Phantom White นะครับ เสีย 50 Stamina นะ สกิลสุดท้ายสกิล V Phantom Kick นะครับ เสีย 55 Stamina นะ สกิลทั้งหมดของ Another Ghost ก็มีเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงแล้วครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ